ฝูงไซเรนเฮดมาเต็มเลยทำยังไงดีหุยเดินอยู่ข้างบนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล149
ได้ยินเสียงคนวิเศษบาง นี้จะสาม เจ้าคือใคร
เยยูแห่งบ้านพี่น้อง
เจ้ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ปาบจิ้งจอก
ฮะแล้วเจ้าสามารถปราบไซเรนเฮดได้หรือไม่
ได้น้ำมนต์
ข้าจะจ้าง โอเคข้าจะจ้างวานเจ้าไปฆ่าไซเรนเฮดที่บ้านของข้า
นะ
มีเป็นร้อยตัวเลยเจ้าจะสามารถฆ่ามันได้ไหม
ไล่ตรงไหน
ไปตามข้ามา
จะเสกสัตว์เต้นมาให้ดู
ลองเสกให้ดูหน่อยครับอาจารย์ทำยังไง
จริงเหรอตื่นเต้นน่ะ
ลายมนต์
อาจารย์จะเสกสัตว์เต้นให้ดูคาถาว่ายังไงคาถา โอ้อาจารย์กำลังจริงจังมากหันหลังแล้วเอาเสก
โอมเพียง
อุ้ยอุ้ยนี่คือท่าเสกสัตว์นะครับนี่คือท่าเสกสัตว์ครับ
เพียง
ว้ายกึ่ง นี่คือคาถาพิเศษสามารถเสกสัตว์เต้นได้นะคะ
เสกไก่หัวโล้นมาแล้ว
ว้าว
จะเสกอะไรอีก
จะเสกอะไรอีกคะ
เสกเครื่องบินมาจอดตรงนี้ โอเค
จะเสกใครนะ ต่อไปอาจารย์ของเราจะเสกคนบ้ามาเต้นให้ดู ว้าว โอ้โห
เฮ้ย
อาจารย์ เฮ้ย
มันได้ยินเสียงเหมือนเสียงอะไรเลย
เหรอ
เสียงอะไร
เฮ้ย
อะทุกคน
เหมือนไซเรนเฮดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรมันหึงหึงอ่ะ
เฮ้ยว่าจะไปเสียงไดโนเสาร์อ่ะ
เขาว่าน่าจะเป็นไซเรนเฮดนะ
เฮ้ย
นั่นมันเป็นไดโนเสาร์มานะ
เฮ้ย เห็นไหมนั่นไซเรนเฮดจริงๆด้วยนั่นไงไซเรนเฮด เราจะทำยังไงกันดีเอาตรงตั้งไล่มนต์ไล่มนต์เสกไดโนเสาร์ลงมา
ขอให้เป็นไฟเลตัวจริงของเรา
เฮ้ยไม่ใช่นั่น มันแมว
เอาเฟ
ผิด
กเอง
ยอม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 เจ้าจะเอาตัวอะไร
เฟเฮดของบ้าน
ยอมเอาไซเรนเฮดออกมาปุ้มเฮ้ยมัน
นั่นมันแมวเหมียวตัวเล็กๆ
ว้าย แล้วข้าเอาไหม มนผิด ยอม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  อ๋อ
โอ้ my god
เฮ้ย
นั่นมัน เฟเฮดตัวใหญ่
ไซเรนเฮดออกมาแล้วไปถอยถอยทับถอยทับเฮ้ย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  ไซเรนเฮดเนี่ยมันต้องสู้กับอะไร
กับเฟเฮดตัวจริง
เราต้องเอาไดโนเสาร์มาจัดการ ไล่มนต์ลูกพี่
เอามาสองตัวเลย
พี่ไล่มนต์
ขอให้เป็นไฟเลยเฮฟ
เลยไดโนเสาร์ เฮ้ย โอ้ย ไดโนเสาร์ออกมาแล้ว
เราก็เอาไซเรนเฮดออกมาด้วย
เฮ้ย เราจะฆ่าเหรอไปเรื่องนี้ไปหนีมาหนีมา
ฝูงไซเรนเฮดมาเต็มเลยทำยังไงดีหุยเดินอยู่ข้างบนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล149
ได้ยินเสียงคนวิเศษบางคนเขาบอกว่าคนนี้จะไซเรนเฮดกำลังต่อสู้กับไดโนเสาร์นะครับปีนขึ้นไปต่อสู้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไป
หุยดูสิต่อสู้กันใหญ่เลยอาจารย์เก่งมาก
ว้าว้าว้าเสาในที่สุด ฮ่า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 
ท่านอาจารย์เก่งมากเลย
ท่านอาจารย์เก่งมาก